ครับก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของวัดท่าไม้นะครับอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ อันนี้เราก็อยู่มาอยู่ภายใน อุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นอุโบสถที่ที่สวยงามนะครับ มากเลยนะครับ ท่านพระอาจารย์ได้ทำ เสร็จแล้วนะครับ นะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นองค์พญานาคราชนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ อืม สวยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสมกับ ที่ใครปริศนาสติกเกอร์ตามรถยนต์นะครับรถปิกอัพรถยนต์ทั่วประเทศนะครับ ไปที่ไหนก็เจอนะครับสติกเกอร์วัดท่าไม้นะครับวันนี้เราพากันมาถึงที่วัดเลยนะครับ ใครปริศนาว่าทำไม สติกเกอร์ หรือว่า ดารา ถึงได้เข้ามาวัดแห่งนี้กันมากมายนะครับ เพื่อนๆนะครับ นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ วัดท่าไม้นะครับซึ่งมีพระอาจารย์อุเทนนะครับเป็นเจ้าวาดรูปองค์ปัจจุบันนะครับ นะครับ นะ อ่า ก็พาเพื่อนๆเข้าไปกราบสักการะนะครับ ไหว้พระบนพระอุโบสถนะครับซึ่งพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ภายในพระประธานจะเป็น พระนอนนะครับ หรือว่าปางไสยาสน์นะครับ นะครับอุโบสถพระนิพพานนะครับ อุโบสถพระนิพพานนะครับ อันเป็นที่ประดิษฐานสมเด็จพระพุทธบัญชรนะครับ นะครับ พระบัญชรนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสูงยิ่งนะครับของพุทธบริษัททั้งปวงนะครับ วัด นะครับ ตามผมไป ไหว้พระบนพระอุโบสถนะครับก่อนกับเพื่อนๆ อันนี้เราก็มาถึง ภายในอุโบสถนะครับ ซึ่งมี พระประธานเป็นพระปรินิพพานนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆดูนะ สวยงามมากนะครับ ภายในอุโบสถนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับดูเลย นี้ภายในอุโบสถวัดท่าไม้นะครับ ประติมากรรมตกแต่งฝาผนังได้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวชมก็มาได้นะครับ เส้นทางรถเมล์นะครับ เพชรเกษมมาลง หน้าอ้อมน้อยนะครับรถแปดสี่หรือว่ารถแปดศูนย์ก็ผ่านนะครับ ผ่านมาตรง ก็ลงกระทุ่มแบนก็เดินเข้ามาในถนนเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมี รถ มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่ารถเมล์สีฟ้านั่งเข้ามาอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับภายในอุโบสถนะครับตกแต่งได้สวยงามมากครับเพื่อนๆนะอลังการนะครับ นะครับ ท่านพระอาจารย์อุเทนนะครับ ท่านได้สร้าง อุโบสถ ได้สวยงามนะครับ ประตูเป็นไม้นะ ตามผมไปดูวัตถุมงคลของวัดท่าไม้ได้นะครับ อันนี้เช็คราคากันถึงวัดนะครับ ประวัติวัดท่าไม้ก็อยู่ ตำบลบางยางนะครับอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อนๆ นะ ยิ่งใหญ่นะครับ
เข้าบ้านนอก ข้ามดูใน ในมันก็โตใน
อ่า
ในน้ำเจ้าตรงนี้
เราเดินไปดูวัตถุมงคลด้วยกันนะครับ อยู่ฝั่งมุมนี้ก็สวยนะครับอุโบสถนะครับ สวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้จะมี กังหันใบพัดนะครับเนี่ย เออ นะฮะ ตามไปดูวัตถุมงคลด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ก่อนเข้าเราก็มีจุดวัดอุณหภูมินะครับนะครับครับแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ดู เช็คราคา วัตถุมงคลนะครับ นะ ตอนนี้เราก็มาถึงศาลาวัตถุมงคลแล้วครับนะ วัดท่าไม้นะครับ เดินเข้าไปดูพร้อมกันเลยครับ พระอาจารย์อุเทนนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับ อันนี้เราก็มาถึงนะครับ อันนี้ตะกรุดตำราหลวงปู่ลุ่งนะครับ นี่นะฮะ ตะกรุดตำราหลวงปู่ลุ่งนะครับคู่เงิน ตะกรุดคู่เงินคู่ทองนะครับขวัญถุงนะครับนี่ มาดูครับเหรียญนะครับ มาเลยนะ อันนี้พระปิดตานะครับเพื่อนๆพระปิดตาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ พระปิดตามหาลาภนะครับ พุทธคุณเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ พระปิดตามหาลาภนะครับ อันนี้เนื้อผงนะครับ หลังยันนะมหาลาภนะครับ ต่อมาก็ ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับปิดตามหาลาภเหมือนกันนะ ดูกันนะครับวันนี้เราเช็คกันถึงที่วัดเลยนะครับ นะ อันนี้ปิดตาหนึ่งร้อยนะครับหลังยันตีนิสิงเหนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ ขุนแผนนะครับ พระขุนแผนเมตตามหานิยมนะครับผู้คนรักใคร่นะครับ องค์ละสองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูนะ องค์ละสองร้อยบาทนะครับพระขุนแผนนะครับ ไม้ครูนะครับไม้ครูหลวงปู่รุ่งนะครับ เนี่ยเป็นไม้ครูนะครับใช้หลับเจิมหน้านะครับ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่นะครับ เออ ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเจิมหน้าเสริมดวงนะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับเป็นไม้ครูนะครับ ไม้ครู นะ พิมพ์หลวงพ่อโสธรนะครับเนี่ยพิมพ์หลวงพ่อโสธรนะครับหลังยันมหาอำนาจนะครับ สองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆพิมพ์หลวงพ่อโสธรนะครับดูนะดูได้เลย สองร้อยบาทนะครับ ถัดมาก็ นางพญานะครับ นางพญาหลังยันเมตตากรณีนะฮะ สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูนะ นะ สองร้อยบาทนะครับ ถัดมาพระชัยศรีสมพลนะครับพระชัยศรีสมพลเมตตามหานิยมนะครับการงานรุ่งเรืองนะครับ องค์ละสองร้อยบาทนะครับเนี่ยสวยนะครับ เนี่ยพระชัย ชัยศรีสมพลนะครับ นะฮะ องค์ละสองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้เช็คกันถึงวัดเลยนะครับ วัดท่าไม้นะครับ ของพระอาจารย์อุเทนนะครับ พระ พระพุทธนางพระพุทธกวักนะครับกวักเงินกวักทองนะครับเมตตาค้าขายนะครับ สามร้อยบาทนะครับนี่ ดูได้นะครับเพื่อน อันนี้สามร้อยบาทนะครับ กวักเงินกวักทองนะครับ สำหรับค้าขายนะครับ คนที่ ชอบค้าขายก็มาเช่าบูชาได้นะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ ไว้หน้าร้านนะครับ อันนี้มาดูพระกิ่งครับ พระกิ่งสีสมพลนะครับ นะครับ เมตตามหานิยมนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พระกิ่งสีสมพลนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อืม ข้างล่างถัดมาองค์ละสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้สามร้อยนะครับ สามร้อยบาทนะครับพระกิ่ง พญาครุฑนะครับ พญาครุฑ นี้จะเป็นกำไลนะครับ ดูมาดูกำไลนะครับ กำไลหยกหินเป็นกำไลหินนะ สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับกำไล กำไลหินสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆดูนะ ลงมาก็ ใหญ่กว่านิดนึงนะครับเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับอันนี้เนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับกำไลแล้วก็จะมีเลทนะครับ เลท เลทเงินหลวงปู่นะครับหลวงปู่ลุ่งนะครับเนี่ย เออ ดูครับเนี่ย อันนี้เลทเงินหลวงปู่ลุ่งนะครับ ค้าขายร่ำรวยพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สวยครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มาดูเหรียญนะครับ นี่แหละ วัดท่าไม้นะครับหนึ่งเหรียญเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เหรียญเงินนี่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ห้าร้อยห้าสิบห้านี่เป็นเหรียญเงินนะครับ สวยนะครับสวย พันสี่ร้อยห้าสิบห้านะครับเหรียญนี่พวกนี้ สวยนะครับดูกัน เป็นเหรียญฉลุนะครับมีลาย เงินรับแต่ทองนะครับ เสาห้านะครับ เสาเสาห้านะครับ เหรียญเสาห้าสวยนะครับ พันสี่ร้อยห้าสิบห้านะครับอันนี้ สวย ข้างบน สี่ร้อยห้าสิบห้านะครับข้างบนข้างบน อันนี้เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยห้าสิบห้านะครับทุกเหรียญเลยนะครับราคาเดียวหมดนะครับเพื่อนๆ เป็นเงินเนื้อเงินเนื้อ เนื้อเงินเนื้อทองแดงก็มีนะครับ ลงยาทองนะนี่ แล้วก็จะมีแบบหน้าตั้งหน้ารถนะครับเพื่อนตั้งหน้ารถแคล้วคลาดปลอดภัย สามร้อยห้าสิบเก้านะครับ ตั้งหน้ารถนะครับ อืมสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับตั้งหน้ารถ เหรียญประจำปีนะครับนักกษัตริย์นะครับ ปีจอหนึ่งร้อยบาทนะครับปีจอนะครับ จอหนึ่งร้อยปีมะเสงก็หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆสวยนะครับ ก็จะมีไซนะครับไซดักเงินดักทองนะครับนี่ นะครับ ร้อยห้าสิบเก้านะครับ ไซดักเงินดักทองร้อยห้าสิบเก้านะครับ สวยนะครับ พระผงพิมพ์บารมีสามสิบทัศนะครับ เนี่ย พระผงบารมีสามสิบทัศนะครับ มีไว้บูชาที่บ้านเรือน หรือว่าหัวนอนนะครับสารพัดคุณวิเศษนะครับ เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาด โพยภัยนะครับจากพยันตรายทั้งปวงนะครับเนี่ยสวยงามนะครับเพื่อน องค์ละสามร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อเนื้อผงนะครับ พระผงบารมีสามสิบทัศนะครับสวยนะครับ นี่มาเป็นมาดูพระยอดพระยอดธงนะครับ พระยอดธงแห่งชัยชนะนะครับห้าร้อยบาทนะครับ พระยอดธงนะฮะนี่ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับเพื่อน ห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญพัดยศนะครับ พระยศโชคลาภนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พัดยศหลวงปู่ลุ่งนะครับอันนี้หลวงปู่ลุ่งนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะ เหรียญจันเพญนะครับ ปกโพนะสวย พญาไก่เถื่อน พญาไก่เถื่อนนะครับพระพญาไก่เถื่อน ราคาก็เก้าสิบเก้าบาทนะครับพระพญาไก่เถื่อนเพื่อนๆดูนะครับนี่ พระพญาไก่เถื่อนนะครับ สวยนะครับ มีแต่องค์จะสวยนะครับอันนี้ อันนี้ลูกอมนะร้อยบาทนะครับ กระดอนสะท้อนตำรับหลวงปู่ลุ่งที่โด่งดังนะครับ องค์ละร้อยบาทนะครับ อันนี้พระศรีวลีดินกำแพงนะครับดูนะครับพระศรีวลีดินกำแพงนะครับ องค์ละห้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆนะ ดูตะกรุดนะครับ ตะกรุดคู่เงินคู่ทองเนี่ย นะครับตะกรุดคู่เงินคู่ทอง สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆดูนะครับสวยงามมากนะครับนี่ องค์อันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นตำรับของหลวงปู่รุ่งนะครับ ตะกรุดคู่เงินคู่ทองนะครับใส่พวงกุญแจใส่กระเป๋าติดตัว แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้สนใจก็มาดู มาชมได้นะครับที่วัดท่าไม้นะครับอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ อืม นี่สวยนะครับคู่เงินคู่ทองตะกรุดคู่เงินคู่ทองแขวนหน้ารถแขวนหน้าบ้านมีโชคมีลาภนะครับ อันนี้สามร้อยบาทนะครับเพื่อน สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นตะกรุด ตะกรุดจันเพนนะครับสองร้อยบาทนะครับนี่ ตะกรุดจันเพนนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ สองร้อยบาทนะครับนี่ดูได้นะครับเพื่อนๆนะครับ สองร้อยบาทนะครับ นี่เป็น กำไลหินนะครับหินมงคลนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ กำไลหินมงคลนะครับ แล้วก็มีตะกรุด อยู่ข้างในนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ สวยนะครับเพื่อนๆดูสวย สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่เป็นนวดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับทาริมฝีปากนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นวดทาริมฝีปากนะครับ ต้นตำรับหลวงปู่รุ่งนะครับเหมือนกันนะครับ เมตตา ค้าขายดีนะครับ พ่อแก่นะครับอันนี้เป็นพ่อแก่เนื้อผงนะครับเมตตามหานิยม หนึ่งร้อยบาทนะครับ งานไหว้ครูวัดท่าไม้นะครับเนี่ย หนึ่งร้อยบาทนะครับ พระพุทธเจ้าน้อยนะครับนี่ หนึ่งร้อยบาทนะครับพระพุทธเจ้าน้อย นี่หลวงปู่รุ่งพิธีพุทธาภิเษกเสาห้านะครับหนุมานเชิญธงนะครับสองร้อยบาทนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ เงินขวัญถุงนะครับ หลวงปู่ลุ่ง นี่ค้าขายเมตตานะครับ ห้าร้อยนะครับเนี่ย สี่ร้อยเก้าเก้าครับเพื่อนๆสี่ร้อยเก้าเก้านะครับ อันปาก้านะครับหลวงปู่ลุ่งนั่งอรหันต์นั่งบัวนะครับ เหรียญอันปาก้านะครับ สามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆอันนี้ เป็นเนื้ออันปาก้านะครับ สามร้อยบาทนะ พิธีเสาห้าเหมือนกันครับอรหันต์นั่งบัวนะครับ อรหันต์นั่งบัวนะครับ เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆดูนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับสวัสดีครับ